สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อาสอนวิธีการแก้ปัญหา Honda City ไฟเบรกค้างนะครับ เนี่ยคือถ้าสังเกตว่าที่ไฟเบรกเนี่ยคือตอนเนี้ยเราอ่ารถจอดอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ แต่ว่าไฟเบรกแดงอ่าติดขึ้นมา ทีนี้ปัญหาของมันเนี่ยทำไมมันถึงเกิด มันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ คือโดยปกติแล้วเนี่ยเรานึกภาพว่าเราจะมีรถเราจะมีผมจะเรียกว่าแป้นแป้นแป้นเหยียบเบรกแล้วกัน ทีนี้เวลาที่เรายังไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ยตัวแป้นตัวนั้นอ่ะมันจะอยู่ใกล้ตัวเราใช่ไหมครับ ทีนี้ที่ตัวแป้นเนี่ยมันจะมีก้านอยู่ แล้วที่ตัวก้านมันจะติดตั้งด้วยตัว อ่าเขาน่าจะเรียกว่าตัว stopper นะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่าอะไหล่ชิ้นพลาสติกตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งไอ้พลาสติกตัวนี้แหละ มันจะทำหน้าที่ในการกดตัวสวิตช์ ไฟเบรกพอพอกดอยู่เนี่ยไฟเบรกมันจะไม่ติด ทีนี้เวลาที่เรา อ่าเหยียบเบรกออกไปคันคันเบรกของเราก็จะห่างออก ทีเนี้ยตัวที่กดสวิตช์อยู่ก็จะออกจากสวิตช์ ไฟเบรกเราถึงจะติดขึ้นมา ทีนี้ปัญหาของ อ่าทำไมทำไมมันถึงตอนนี้ถึงถึงไฟเบรกถึงติดค้างไอตัว stopper ตัวเนี้ยครับพอเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยอายุอายุรถนานๆเนี่ยตัวเนี้ยมันเสื่อมแล้วมันแตกแล้วมันหลุดออก ทีเนี้ยมันเลยไม่มีอะไหล่ตัวไหนที่ใช้ในการไปกดสวิตช์ตัวนั้น ทีเนี้ยพอไม่มีอะไรไปกดมันอะไฟเบรกมันจะค้างอยู่ตลอดทั้งที่เราไม่ได้เหยียบเบรกอ่ะโอเค ทีนี้วิธีการแก้ของเรานะครับ โอเคครับ ทีนี้วิธีการแก้ของผมเนี่ย ผมจะใช้น็อตอ่าเกลียวขนาดเกลียวน่าจะเป็นตัวประมาณ แปด มิลนะครับ ในการที่ผมจะใช้น็อตตัวเนี้ย ผมจะใช้น็อตตัวเนี้ยไปแทนตัว stopper ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่ามาดูวิธีการแก้กัน อันดับแรกเนี่ย เราต้องแกะไอ้ตัวแผงคอนโซลข้างล่างขึ้นมาก่อน อ่า ถ้าสมมุติเนี่ยเราสังเกตไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้แหละคือตัว stopper ที่มันที่มันเสื่อมแล้วมันหลุดออกมานะครับเห็นไหมครับ มันก็จะไม่มี มันก็จะไม่มีอะไรไปคอยกดสวิตช์ ไฟเบรกแล้ว ทีเนี้ยไฟเบรกของเรามันก็เลยจะติดอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอออกมาก่อน ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าสมมติว่าเราก้มลงมาดูเนี่ย ตรงตรงคอนโซลเนี่ย ใต้ตรงเนี้ย อ่า มันจะมีไอ้ตัวหมุนอยู่ ตอนนี้มันจะเป็นแบบแนวขวาง ให้เราบิดมาเป็นแบบแนวตรงนะครับ อ่า ทีนี้สลักมันจะหลุดละ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเราก็สามารถดึงมาได้เลย มันแค่จะเป็น อ่า ตัวสลักไว้เฉยๆนะครับ ดึงออกมา โอเค ทีนี้ ทีนี้ ถ้าเราตามมาดูที่ตัวคันเบรกของเราเนี่ยครับ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือไอ้แป้นเบรกของเรานะ ที่ ที่ผมจับอยู่ อ่ะ ขามันคืออันนี้ มองขึ้นมาเลย อ่ะ โอเค เห็นตรงรูตรงนี้ไหมครับ ตรงสีขาวๆเนี่ยฮะ อ่า ไอ้ตัวนี้แหละ ตัว stopper เมื่อก่อนเนี้มันอยู่ตรงนี้ ทีเนี้ยพอมันไม่มีตัว stopper เสร็จปุ๊บอะ ตอนที่เราไม่ได้เบรกเราไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ยครับ มันก็ไม่มีอะไรไปกดไอ้ตัวสวิตช์สีขาวๆตัวนี้ครับ เนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้ อ่าไฟเบรกมันค้างอยู่ตลอด ทีนี้วิธีการแก้ผมอะผมจะร้อยน็อตเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้หัวน็อตของเราเนี่ย มาเป็นตัว อ่ากดสวิตช์ไฟเบรกข้างหลังแทนนะครับ ให้ไฟเบรกหลังมันจะได้จะได้ไม่ติดค้างเวลาที่เราไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะร้อยน็อต อันนี้ จะร้อยน็อตตัวนี้เข้าไปเข้าไปนะครับ โอเค โอเค ทีนี้ถ้าสม ถ้าสมมติว่าเราไปดูที่ไฟเบรกหลังเนี่ยผมว่ามันน่าจะดับไปแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ไฟเบรกหลังเราจะดับไปละ ทีนี้เดี๋ยวผมลองไปเหยียบเบรกดูว่ามันจะติดไหม ติดปะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย